สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราซือจะมาสอนเรื่อง ing ong โอเคครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ คำที่หนึ่ง ปิง ปิง แปลว่าน้ำแข็งนะครับ คำที่สอง ชิง ชิง แปลว่ากรุณาหรือว่าโปรดนะครับ คำที่สาม หง หง แปลว่าสีแดง คำที่สี่ครับ คง คง แปลว่าเวลาว่างครับ ต่อไปเรามาเรียนการอ่านกันครับ คำที่หนึ่ง เดี๋ยวเราชื่อจะสอนอ่าน สระก่อนนะครับ คำนี้ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ อิง อิง โอเคครับ ต่อไปเราจะเอาสระมารวมกันนะครับ คำที่หนึ่ง ปัว อิง ปิง ปัว อิง ปิง คำที่สองครับ พัว อิง พิง พัว อิง พิง คำที่สามครับ มัว อิง มิง มัว อิง มิง คำที่สี่ เตอ อิง ติง เตอ อิง ติง คำที่ห้า เธอ อิง ทิง เธอ อิง ทิง คำที่หก เนอ อิง นิง เนอ อิง นิง คำสุดท้ายครับ คำที่เจ็ด เลอ อิง ลิง เลอ อิง ลิง โอเคครับ ต่อไป เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ โอเคครับ เรามารวมสระกัน คำนี้อ่านว่า อง อง โอเคครับ มาเริ่มกัน เตอ อง ตง เตอ อง ตง เธอ อง ทง เธอ อง ทง เนอ อง นง เนอ อง นง เลอ อง ลง เลอ อง ลง เกอ อง กง เกอ อง กง เคอ อ คง เคอ อง คง เฮอ อง ฮง เฮอ อง ฮง แป๊บนึงนะครับนักเรียน คำนี้มันผิดครับ ต้องเป็น K O N G คำนี้ผิดนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเรียนกันใหม่ ปิ้ง น้ำแข็ง ปิ้ง น้ำแข็ง ชิง ชิง กรุณา หรือว่าโปรด หง หง สีแดง โค้ง โค้ง เวลาว่าง เรามาอ่านการอ่านกันอีกครั้งนึงนะครับ อ่านตามเราซื้อนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังรอบหนึ่ง แล้วก็ให้เด็กๆอ่านตามนะครับ ปัว อิง ปิง พัว อิง พิง มัว อิง มิง เตอ อิง ติง เทอ อิง ทิง เนอ อิง นิง เลอ อิง ลิง โอเคครับ ต่อไป เตอ อง ตง เทอ อง ทง เนอ อง นง เลอ อง ลง เกอ อง กง เคอ อง คง เฮอ อง ฮง เด็กๆอย่าลืมนะครับว่าคำนี้มันผิด มันคือ K O N G อ่านว่าคง โอเคครับ เรากลับไปอ่านอันแรกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ อ่านตามเราซื้อนะครับ ปิ้ง น้ำแข็ง ชิง กรุณา โปรด หง สีแดง ค่ง เวลาว่าง อันนี้เด็กๆก็น่าจะอ่านได้แล้วนะครับ ต่อมาเป็นการบ้านนะครับ การบ้านให้นักเรียนคัดตัวอักษรจีนนะครับ จำนวน สี่ ตัว ตัวละ หก คำนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนคัดเฉพาะตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้คัดแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะครับ จนหกตัว ส่วนอันนี้ก็ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอีกหน้าหนึ่งครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนคัดทั้งหมดหกตัวนะครับ เป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ให้นักเรียนคัดมาส่งใต้คอมเมนต์ที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ